สดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องหมามานิวตันแล้ววันนี้เราจะมาเล่นโลแล
เกมโล
แก้ว
บอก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 
<laughs> ผู้คนนั้น นี่ฉันยังทำอะไรไม่เป็นเลย ฉันยังทำอะไรไม่เป็นเลย ไอ้เอาเริ่มจากสองบาทเลยนี่ เฮ้ยมามาจะถูกไอไอไอตัวที่สองทุกคนทายถูกว่าว่าตัวที่สองเป็นอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
นะ ไม่ถูกติ๊กต็อก
นั่นคือชอปเปอร์
อ๋อ
มันจะได้ชอปเปอร์เปล่า ดูก่อน เอ้ยพี่สามครั้งไม่เอาสิ เอาฟรีหนึ่งครั้ง เอ้ยตัวอะไร ได้ตัวอะไรอุ้ยไม่ใช่ชอปเปอร์ ชอปเปอร์แรม เปิดแรม เออ มามา
จ๋า
ก็เก้านาทีก็ตอนบ่ายอ่ะ
อืม ไหน
เก้านาทีอ่ะ
เก้านาทีเหรอแป๊บเดียว
เดี๋ยว
อืม ให้มาจับเวลาให้ไหมครับ
ก็ไม่ต้องหรอก
โอเค
มันเร็วเกินไป
หนูเหลือ Robux ปะเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่เหลือแล้วเหรอ
เหลือ Robux อยู่
เหลือ Robux เท่าไหร่ครับ
ยังเหลือเยอะ
เหลือเท่าไหร่แล้ว
แต่ ไม่รู้กัน ไม่ได้เติม Robux อุ้ยได้โซโล โตโลโตโลโตโลโซโลโซโล โซโล โซโล โลโลโซโลโลโต โตโตโตโล เว้ยตัวตัวมันดีตัวน่ะ โอ้มาม่า ตัว ใส่ได้ร้อยตัวเอ้ยได้สามตัว
เออเออใช่ใช่หนูมีสามตัวแต่ว่ามันใส่ได้หนึ่งร้อย
เปิด ได้แล้ว กดเลิกไป โอ้โห อย่างเท่ เอาตัวนี้ ออก แล้วใส่โซโลโซโลโลอาโซโล ใช่ไหม
ครับ
โซโลโลอาโซโล
ครับ
นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยใช้แกงเดินได้แล้ว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เพิ่งรู้ เดี๋ยวคว้ามาแบบนี้ <coughs> โอ้ย ขอดู ดาบหน่อย ตอนนี้เราใช้อยู่ที่ดาบ แปดเปอร์เซ็นต์เอ้ยบวกแปด โอ้มาโอ้มากด เอามาดูดาบข้างล่างดิแล้วดูดาบนี้ดิ
อืม
อย่างเท่อะ
ครับ
หัวทำนี้อย่างเท่
เท่มาก
แล้วดูนี่ดาบเกลียว
โอ้โห
ดาบเกลียวดาบเกลียวไม่เท่เลย
สุดยอด
อย่าอย่า จะ อ้าว ว้าตกใจอ่ะ ทำยังไงอ่ะตกใจอ่ะ มันตกใจหนูก็เลยตีไปเลย ปัง ปังเขาให้โอ้ยตกใจหมดเลย แป๊บนึงนะน้อง น้องชายพี่ตึงเงิน อ้าวไปหาน้องชายกันแป๊บนึงนะทุกคน เอ้ยน้องชายไปไหนแล้ววะ น้องชาย น้องชาย น้องชายเพื่อนที่รัก เอ้ยน้องชายนายไม่มองพี่เลยเหรอ แน่นพี่หน่อยนะ นายไม่มองฉันเลย ฉันรู้ว่านายจะทำอะไรฉัน yes แล้วกันเฮ้ย พี่ พี่ต่อ พี่พี่เซนหยอหนูผมเหรอ พี่เซนหยอผมใช่ไหม โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน จะได้มีห้องแล้วนะ เห็นห้องไหมนะโอ้ยเจ็บเจ็บ นี่ชนตลอดเลยเนี่ย ดังดังดังเดิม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  เอ๊ะดูนั่งเดิมอย่างนี้
ต่อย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 
ตุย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  มามาดูมามา มามาดูนะหนูจะทำอะไรให้ดู มามาดูนะ
ครับ
หนูหนูหนูจะเปลี่ยนดาบดูนะหนึ่งสอง เอ้ย สามไปตึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่างก็คลื่นสลามเนี่ย โคบอสสี่สี่สิบห้าเบลี โอ้ตีแม่งโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ย ได้ไหนวะเนี่ย ได้ไหนเนี่ย ได้ไหนอ่ะ เอ้า หายนี่เหรอ ยะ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 เอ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 ะ เขาว่าตีบอสกัน อย่างที่
นะครับ
หนูไม่หนูไม่ตีบอสกับเพื่อน เอ้ยเร็วเพื่อนมันจะตายเร็ว หนูจะตายเลยล่ะ เลือดอย่างกระติ่ม ไม่ได้ติ่มหรอก ไอติม แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิม โอ้ป้ามันป้ามัน อย่า เราจะปล่อยขึ้น เราต้องปล่อยคลื่นใส่มัน ปัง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  โอ้ตีไม่ทัน ไปดีกว่าเพื่อน อืม ในเดินก็เก็บก็เก็บ ใครอยากจะ ใครอยากจะฟังเสียงเสียงน้องชายพี่บ้าง มาน้องชายเปิดตัวหน่อย โอ้เดี๋ยวเขาฟู เฮ้ยอะไรเนี่ยน้อง น้องชายไปไหน พี่อาซี น้องพี่ไม่ได้เติมเงิน นี่นายเดินอย่างกับพวกเลย น้องชายพี่ น้องชายพี่หายไปแล้ว ออกจากเซิร์ฟ เย้ ตุ๊บแต๊บตุ๊บแต๊บ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เขาวิ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เก็บหน่อ เอ้ยน่าบ่เจี๊ยบ เดี๋ยวมันก็ดีละ เฮ้ยเพื่อนดันละใหม่ โอ้ย เย้ ยูฮู ยูฮู อี ซี เย่เย่เย่โอ้ยโอ้โหแล้วจะเรียกมาทำไมเนี่ย เรียกมาเหมือนเดิมเหรอ ตูมได้กันแล้ว อืมเราจะสิ อาบักเกอร์มา โอ้โหเจ็ดจุดเจ็ด อยากดีครับผู้ ตรงได้ไหม โรด ขอไอตัวนี้ออก เอาตัวนี้ เออ เอาตัวนี้ใส่ เอาอีกตัวหนึ่งไปหา นี่ก่อน เดี๋ยวสก่อน แบบนี้ อ๋อมามามันใส่ได้สามตัว อ๋อรูปภาพในรูปภาพ กุ้ย นี่ เอ้ เพื่อนบอกว่าเอ้ นายไปซื้ออัปเกรดไหม ฉันไม่อัปเกรดหรอกนะ นายจะว่าฉันแบบนี้ไม่ได้ ฉันเป็นคนนะ เย้ ได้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  ได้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  เดี๋ยวก็สิ เอ้ยนายมาเจี๊ยบ อะไรเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อาจารย์ทำยากะปี้ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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 ก็ให้มันอ่ะ เฮ้ย พี่ดอกกี้ รู้ว่านายจะได้ดอกสีต่อฉัน โดดมา ค่อยระวังนะครับ เอ้ย เฮ้ยแล้วใครไก่เนี่ย ใครเอาไก่มา ไก่กระต๊อกกระต๊อกอ่ะ น่าขยะแขยง เยียง ปังปังปัง บวกสิบ เต็มเลย ไม่ ไม่ไม่ โอ้ย เอ้ยใครเนี่ย ใคร ใคร นี่อีกแล้ว อุ้ยซาโบ โอ้บอดแล้วซาโบ เฮ้ยเปลี่ยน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  เน็ต เดิม เดินมาชี ฟีฟูมันโน ไฟ ซิกนาทีซิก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 เซเว่น ขอสมิงได้ไหมครับ หมดแล้ว สภาพ เอเอ เอ ไปครับเอเอเอ เอดีครับเอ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 ดีครับเอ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 ดี เอดับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตกใจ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 เฮ้ย โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้ว เอาตัวมันทิ้งไว้ แล้วตัวนี้ ทิ้ง จะขอร้องจะขอทิ้งเถอะ ไอ้พวกเนี้ยไอ้ไอ้ตัวนี้ด้วย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย โซโลก็ทิ้งขอ ขอบคุณนะโซโลบ๊ายบาย ขอโทษ yes ฉันมีสามคนแล้ว ฉันมีสามมีสามคนไม่มีกี่คน ฉันมีห้าคน เฮ้ย โอ้ยเออเออเอ้ยเอ้ย ดีบีดีบบบเด็ดเด็ดดีบีดีบราดีดรี สกิบิดีสกิบิดี เฮ้เฮ้ เอ้ย เอ้ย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 ตีหน่อย ตีไปเลยรถบุกเกาะรถบุกเกาะ รถบุกเกาะก็ตีรถบุกเกาะก็ตี ก็อะไรก็ตี ขอรับพลังหน่อยนึง นี่ ไอรู้หลับหลับรู้หลับหลับ อู้อู้เอะเอะเอะ ขอรับรางวัลหน่อยครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดไปยังยังช่วยรางวัลได้หรอ ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย จะขอจะขอโทษ โอ้ไม่เอาดีกว่า เอาอีกที แล้ว นี่ นี่เอ๊ะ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  คุคุคุฉัน ขอนอนได้ไหมนะ